วีรบุรุษชาวบ้าน ครั้งหนึ่ง มีชายผู้หนึ่งเกิดในครอบครัวธรรมดา เขามีนามว่ากวนอูแม้เป็นเพียงชาวบ้าน แต่ด้วยรูปร่างสง่างามและหัวใจกล้าหาญทำให้เขาแตกต่างจากคนทั่วไป สาบานพี่น้อง กวนอูได้พบกับเล่าปี่และเตียวหุย ทั้งสามร่วมสาบานในสวนดอกท้อว่าจะเป็นพี่น้องร่วมเป็นร่วมตาย ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ผู้กล้าแห่งสนามรบ ในสนามรบ กวนอูเป็นดั่งเทพนักรบ ผู้คนต่างหวาดกลัวในความกล้าหาญ เขามีทวนเขียวมังกรเป็นอาวุธคู่ใจ ปราบศัตรูได้อย่างไร้เทียมทาน ความซื่อสัตย์เหนือสิ่งอื่นใด เมื่อกวนอูตกอยู่ในอุ้งมือศัตรู เขาได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี แต่หัวใจของเขายังคงภักดีต่อเล่าปี่ จนยอมทิ้งความสุขสบายเพื่อกลับไปหาพี่น้อง ผู้คุ้มครองครอบครัว ในวันที่เล่าปี่หนีภัย กวนอูได้อารักขาเหล่าภรรยาและบุตรของเล่าปี่ ด้วยความซื่อสัตย์ ไม่ปล่อยให้ใครแตะต้องแม้แต่ปลายผม หยิ่งในศักดิ์ศรี กวนอูเป็นคนหยิ่งทะนง รักษาศักดิ์ศรีเหนือชีวิต บางครั้งปฏิเสธคำเตือนของผู้อื่น เพราะเชื่อมั่นในตนเองจนเกินไป ความพ่ายแพ้ ท้ายที่สุด กวนอูพ่ายแพ้ต่อกลอุบายของศัตรู ถูกจับและประหารชีวิต แม้ร่างจะสิ้น แต่ชื่อเสียงของเขากลับเป็นตำนานสืบไป เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ ชาวบ้านและนักรบทั้งหลายต่างยกย่องกวนอูเป็น เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์และความกล้าหาญ รูปเคารพของเขาปรากฏในทุกหมู่บ้านวัดวาและใจผู้คน คติสอนใจ นิทานกวนอูสอนให้เรารู้ว่าความซื่อสัตย์และความกล้าหาญคือเกียรติยศที่ยืนยาวกว่าชีวิต แต่ความหยิ่งทะนงเกินไปอาจพาเราสู่ความพ่ายแพ้